ผีภาคนี้ทุกคนมันเยอะมาก
จังหวะ comedy อะไรมันก็ยังมีมันจะมีให้คนดูได้พลอนโดยเฉพาะตัวจ่าประพันธ์เนี่ย
ถ้าในซีนนั้นเราเรียกว่าผีโป่งข้างนะครับเหตุการณ์ของอดีตเนี่ยจะเกิดก่อนตะพวง
สมิงเขาขวางเขาจะมียังมีอีกหลายเรื่องนะครับ
หมัดไฟก็พยันนี่แหละ
อ่า
จุดไฟใส่ต่อยเลยอะไรเงี้ย
น้องสาวผมอยู่ในอันตราย ต่อให้นรกรออยู่ข้างหน้า ยังไงพวกผมก็จะพาน้องผมกลับบ้านให้ได้
ก่อนอื่นก็ยินดีมากที่เจอกันเป็นครั้งที่3ครับผมสวัสดีครับอ่ะธี่หยด3เป็นเรื่องราวของอะไรครับทีนี้
สวัสดีครับ น้องยี่หายตัวไป
จนได้
จนได้ หาเรื่องให้เกิดจนได้
เออเออ
น้องยี่หายตัวไปครับทีนี้
อืม
จ่าประพันธ์นะเขาก็มี วิธีการตามหา
อืม
แบบของเขาอะไรเงี้ยครับเราก็เลยรู้ว่า ยี่อยู่แถวแถวไหน
อืม
ทีนี้ก็เลยเดินทางไป
ธี่หยด3มันคือการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของครอบครัวตัวยอค่ะ ก็คือถ้าพูดในมุมของ character ตัวยี่อะค่ะ
อืม
ก็คือจริงๆ ครอบครัวเราก็ move on ไปนานแล้วแหละ ก็คือ move on เรื่องพี่แยมไปแล้ว แล้วก็ ทุกคนก็เริ่มแบบหัวเราะบ้าง มีความสุขบ้าง แต่ว่าพอมีเรื่องเลวร้ายเข้ามา ยี่ก็เริ่มแบบ มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น มีความแบบอยากจะปกป้องครอบครัวมากขึ้นค่ะ
อืมอืม
แต่เราโดนลักพาตัวไปก่อน
ปองสโนดเบียง แปลว่าที่ชุมนุมของผี
จริงๆจ่าก็เตือนแล้วแหละว่าที่เนี่ยโหดกว่าดงขโมดอีก
อืม อืม
แต่น้องสาวเราทั้งคน
ครับ
เราก็เลยต้องไป
อืม
นะฮะ
ธี่หยด3นะครับมันเป็นเรื่องราวที่เราจะเล่าว่ามันจะมีกลุ่มคนหนึ่งหรือผีอันนี้เราหินไว้ก่อนว่าเป็นคนหรือผีนะครับ จับตัวยี่ไปซึ่งเป็นน้องคนสุดท้องของบ้าน
อืม
เพื่อประกอบพิธีกรรมบางอย่างนั่นทำให้ยักษ์กับจ่าประพันธ์ต้องออกเดินทางเพื่อไปตามหาน้องสาวคนสุดท้อง
อืม
โดยภาคนี้มีความพิเศษก็คือจะมียศกับยอดร่วมเดินทางไปด้วยนั่นหมายถึงว่าเราจะมีครอบครัวตัวยอ3คนยักษ์ยศยอด
อืม
ร่วมเดินทางไปด้วย
ซึ่งภาคนี้เนี่ยเราก็มียศกับยอดไปด้วย
มีในตัวอย่าง
มียศกับยอดไปด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็น showtime ของน้องๆทั้งสองคนด้วยสำหรับภาคนี้
อืมอืม
ถือว่าเป็นการเดินทางไปเพื่อไปตามหายี่
ครับ
ระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมี โอเคอุปสรรคมากมายนะครับจนไปทั้งมีจุดไคลแม็กซ์จุด peak ที่สุด
อืม
ของเรื่อง
ภาค3เนี่ยถ้าฟังแบบเร็วๆเนี่ยผมแอบเห็นว่า มันมีตะกอนบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในภาค2แล้วเช่น
อ่าฮะ
ยี่ action ให้เห็น
อืม
แล้วก็ในโรงแรมเนี่ยยศกับยอดก็มีโชว์ skill สู้ด้วยเอาสิ่งเหล่านั้นมาใช้ในนี้
ครับ ใช่ครับ
ธี่หยด3สำหรับผมคือปฐมบทของธี่หยดนะครับปฐมบทของ เรื่องราวของที่มาของผีชุดดำ
โอ้
ครับความเป็นมาว่าทำไม ถึงผีชุดดำถึงเป็นอย่างนี้ ประมาณปลายของภาค2นะครับที่เราเริ่มมีผมกับ คุณอาจารย์ก๊อฟนะครับคนเขียนบทเราก็เริ่มมีการ คุยกันหรือแบบเฮ้ยมันก็มีเรื่องที่อยากจะเล่าอีกนะแต่ว่าเรายังเก็บไว้อยู่ แต่พอก็ต้องความสำเร็จของพอเปิดภาค3มา ในวันแรกเราก็รู้แล้วว่าแบบเฮ้ยเราน่าจะต้องหยิบเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยเอามาพัฒนานั่นแหละนั่นก็คือเรื่องของเรายังไม่ได้พูดถึงความเป็นมาของผีชุดดำเลย เราจะเล่ายังไงมันก็คือสารตั้งต้นแล้วเราขยายออกไปครับ
ครับ
ป่องสะโดดเบียงเป็นป่ามรณะ เต็มไปด้วยอาถรรพ์ลี้ลับ พวกผีป่าเขาฆ่าพวกสูงตายตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปเหยียบที่นั่น
สถานที่หรือว่าที่ที่มันโหดกับดงขโมดจ่าประพันธ์เขาบอกไหมว่าเป็นอะไรยังไงเท่าที่บอกได้
เขาก็บอกว่าที่ตรงนี้คือ ใครเข้าไปก็คือไม่รอด
อืม
เอาชีวิตไปทิ้ง
อืม
แล้วก็ เรื่องราวของสิ่งลี้ลับในป่าตรงนี้คือมันหนักกว่าที่เคยผ่านมาเยอะอันนี้เป็นคำที่จ่าพูดอะไรประมาณนี้
อืม ครับ
แต่พี่น้องเราทั้งคนใช่ไหม
อืมอืม
แล้วด้วยความเป็นไอ้ยักษ์ด้วยมันก็ไม่สนใจอะไรมันก็จะไปให้ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อเดินทางไปถึงที่แห่งเนี้ยมันเป็นสถานที่ที่ แม้แต่ทั้งจ่าประพันธ์ก็ยังไม่เคยเดินทางไป
โอ้
ครับซึ่งสถานที่นี้เราเรียกว่าบ่องสนดเบียงมันเป็นป่าชุมนุมผีซึ่งเป็นสถานที่ที่มันเป็นผีที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้วครับมีเรื่องราวของเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์มากมายอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งนั่นหมายความว่าในแต่ละเหตุการณ์ในแต่ละ mission ในแต่ละผีที่ยักษ์เจอมันเป็นสิ่งใหม่หมดเลยที่ไม่เคยเจอ และความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ สถานที่แห่งนี้ของขลังหรืออาวุธใดที่ยักษ์เคยมีหรือจ่าประพันธ์เคยมีมันไม่สามารถใช้ได้เพราะฉะนั้นการเดินทางครั้งนี้มันเป็นการผจญภัยแบบครั้งใหม่ของยักษ์จ่าประพันธ์และก็น้องๆที่จะ ต้องทำทุกทางเพื่อเดินทางไปช่วยยี่ให้ได้
คือในภาค2อาจจะเห็นแค่แบบโรงแรมภาคแรกก็อยู่บ้านไปโรงเรียนอะไรเงี้ยแต่ภาคนี้คือเอ้ยเอาจริงๆนะยี่ไม่เคยเข้าป่าเลยตั้งแต่ภาค1ภาค2
อืม ใช่
ไม่เคยเข้าป่าเลย
อืมอืม
แต่ภาคเนี้ย มีทั้งป่าทั้งถ้ำทั้งโรงเรียนทั้งอะไรเยอะมากๆค่ะ
อืมอืม
ก็เลยเห็นความแตกต่างของยี่ตั้งแต่ภาคแรกถึงภาค2
อืม
คือในเรื่องมันจะมีเหตุการณ์เป็น parallel อยู่เป็นภาค3มันเล่าหลังต่อจากภาค2ประมาณ3ปีครับ
3 ปี
แล้วมันก็จะเล่าย้อนไปถึงเหตุการณ์คล้ายๆถ้าภาค2เล่าย้อนเหตุการณ์ตะพวงภาค3ก็จะมีการเล่าย้อนไปถึงว่าเอ๊ะ บ่องสนดเบียงสมัยนู้นมันเป็นยังไงทำไมมันถึงเกิดผีชุดดำทำไม มันถึงเกิดเหตุการณ์ตลปักกับ กับชุมชนแห่งนั้นจนลามมาถึงด่านมะขามเตี้ยที่เป็นชุมชนของบ้านยักษ์อะไรเงี้ยมันก็จะมี relate กันอยู่
นี่ก็ย้อนลึกไปอีก
อันนี้ลึกไปอีกใช่ครับอันนี้ลึกไปอีกไทม์ไลน์เหตุการณ์ของอดีตเนี่ยจะเกิดก่อนตะพวงเรามีถึงขั้นสมัยว่าทำไมผีชุดดำถึงเคียดแค้นมนุษย์หรือเคียดแค้นความสุขของคนอะไรเงี้ย
กำเนิดผีชุดดำอะครับ
ใช่ครับมันก็คือจุดเริ่มต้นว่าทำไม
ไม่ได้แค่กำเนิดแค่ผีไอตัวตนเขาเลยว่าก่อนจะเป็นอีกมันคือยังไงอีก
ใช่ ใช่ใช่เป็นคนยังไงแล้วก็ตายยังไงอะไรประมาณนั้น
ครับ
เราจะได้เห็นในธี่หยด
เลยฮะ
ครับ
3
ใช่ครับ
พลาดไม่ได้นะ
กลับมาแล้วนะ
ทีนี้มาที่ยักษ์แล้วครับ เอาเฉพาะภาคนี้ก่อน สภาพจิตใจยักษ์ เป็นยังไงบ้างครับภาพรวมก่อน
คือ ไอความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่ามันก็มีนะครับเรื่องของแย้มเนาะนะที่เสียไปแล้วก็โอเคภาค2ทุกคนรู้แล้วว่าผีชุดดำตายไปแล้วใช่ไหมฮะ ทีนี้เนี่ยความสบายอกสบายใจการที่อยู่แบบครอบครัวพร้อมหน้าแบบมีความสุข มันเริ่มต้น ด้วยภาค3นะครับผมแต่ว่าโอเคการสูญเสียเนี่ยมันไม่มีทางลืมอยู่แล้วแต่ว่าโอเคเราก็ต้องชีวิตดำเนินไปใช่ไหมฮะด้วยความที่เราเป็นหัวเรือของบ้านด้วยฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะดูแลทุกคนอยู่กับทุกคนทำให้ทุกคนสบายใจกับเรื่องราวที่ผ่านมาที่มันแบบทำให้เสียขวัญอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตัวยักษ์ภาคนี้ก็เป็นผู้นำอยู่แล้วแต่ว่ามีความโตขึ้นก็คือ ตัดสินใจที่จะ ไม่กลับไปเป็นทหารแล้ว นะฮะก็อยู่ที่บ้านอยู่ดูแลทุกคนจนกระทั่งเกิดเรื่องนี่แหละ
คือฉันกำลังจะแข็งแกร่งแล้วโดนอีกแล้ว
ใช่กำลังจะแบบมีกล้ามแล้วอ่ะ
เป็นรอยต่อประมาณกี่ปีคะจากจบภาค2โอเคทุกคน happy ending แล้วมันจะเริ่มต้นภาคนี้น่าประมาณกี่ปี
อืตอนภาคสองที่น่าจะประมาณป .5 หรือป .4 ก็ตอนนี้กำลังจะขึ้นมต้นค่ะใช่
ซึ่งเป็นม.ต้นก็คือเป็นช่วงอายุเดียวกับที่แย้มโดน
อืม
น้องสาวผมอยู่ในอันตราย ต่อให้นรกรออยู่ข้างหน้า ยังไงพวกผมก็จะพาน้องผมกลับบ้านให้ได้
ภาค3เนี่ยผมรู้สึกว่าด้วยความที่ว่า ผมอยากให้ physical ของยักษ์มันดูใหญ่ขึ้นดูเป็นยักษ์โอเคอะหนึ่งก็คือ ทำงานทำไร่ใช่ไหมฮะช่วยคุณพ่อแต่ว่าระหว่างทางเนี่ย มันก็กินใช่ไหมใช้แรงงานก็กินกินแล้วก็โอเคออกกำลังกายบ้างวิ่งออกกำลังกายยกดัมเบลอะไรเงี้ยยกเหล็กยกอะไรเงี้ยสมัยก่อนนะเนาะนะฮะก็ดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยให้ physical ของยักษ์มันค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นภาค1ก็จะอีกแบบหนึ่งภาค2ก็จะโตขึ้นภาค3ก็จะใหญ่ขึ้นอีกอะไรอย่างนี้
อ๋อนี่คือยักษ์ในรูปแบบที่เราทำการบ้านว่าเขามีชีวิตยังไงก่อน
ครับ
เราดีไซน์ว่าเขาต้องตัวใหญ่ขึ้น
ใช่ใช่ความเกอะกรัง ก็มีมากขึ้น <laughs> ผมเผ้าก็ปล่อยรุงรังมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ไม่รู้ อ๋อจริงด้วยเพราะในตัวอย่างก็จะผมไม่ได้เนียบอะไรแล้ว
ใช่ครับแต่ผมยาวขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างงี้เพราะว่าโอเคก็ไม่ได้เข้าไปเป็นทหารแล้วเนาะอะไรเงี้ยฮะ
อืม ครับ อืม
และส่วนของพวกเรื่องของ emotion จริงๆแล้ว ด้วยตัวเรื่องครับมันมีอย่างเดียวเลยคือช่วยน้องมาให้ได้ยังไงก็ช่างต้องเอายี่กลับมาให้ได้
อืม
อันนี้คือเป็นเรื่องเดียวเลยของยักษ์ที่อยู่ในเรื่อง
อืม
ไอ้เรื่องระหว่างทางมันเป็น emotional เสริมเรื่อยๆระหว่างทาง
ครับ
มันก็จะมีให้คนอื่นคนดูได้เห็นบ้าง
คือยี่อาจจะมีความกลัวอยู่บ้าง แต่ว่าด้วยความที่ยี่แบบ มีความแข็งแกร่งขึ้นมา แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นก็จะแบบ
อืมอืม อืม
ไม่เป็นไรเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้
อืมอืมอืม
อ่ะ ใช่ แต่หนูรู้สึกว่ายี่อ่ะมันคือตัวหนูมากๆ
ใช่ อืม
รู้สึกว่าการสวมบทบาทยี่อ่ะมันไม่ได้ยากสำหรับตัวของนีน่าเอง
อืม
แต่ว่าเวลาเล่นอ่ะ เฮ้ยอยากจะถอนหายใจมันเยอะมาก
ทำไม
แล้วแบบแต่ละซีนคือแบบ มันมีอะไรที่แบบท้าทายขึ้นเยอะมากๆ แล้วนีน่าเชื่อว่าทุกคนอ่ะ ยังไม่เคยเห็นนีน่าในมุมที่บูขนาดนี้หรือว่าเจ็บปวดขนาดนี้
อืม
มึงเป็นใคร กูถามว่ามึงเป็นใคร
ยักษ์น่าจะเป็นคนที่เดือดเท่าเดิมแต่มีสติปัญญาที่มากขึ้น
ใช่ครับความเดือดอย่างเท่าเดิมแต่ว่าเป็นคนที่คุมสติตัวเองได้มากขึ้น
อืม
เพราะด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่า เขาต้อง tone down อารมณ์ของตัวเองลง
อืม
ประมาณหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันไม่ไหวจริงๆมันก็พร้
อืม
อมปะทะเพราะว่ามันรู้สึกว่าผีชุดดำมันปราบมาได้แล้วไอ้พวก ผีปงผีป่าอะไรเงี้ยคือธรรมดาไปเลย
อืมอืม
แต่ก็ภาคนี้ก็เจอของแข็งเยอะภาคนี้จะบอกว่า ทางทีมผู้กำกับครับเขาเล่นความหลอนความน่ากลัวเล่นกับอารมณ์คนดูใน part ของความ น่ากลัวสยองขวัญเนี่ยกลับมามากขึ้น้
อืม โอ
เราจะได้เห็น พวก sequence ต่างๆที่หัวใจคนดูจะรู้สึกว่า มันเต้นอยู่ตลอดเวลา
มีความ horror มากกว่าภาค 2 แต่ก็เป็น horror ที่อยู่ในพอดิบพอดีกับ action ที่เราสร้างมา ไม่ได้เป็น ถึงขั้นว่าเป็นหนังผีแบบเหมือน ชองผีเลยอะไรเงี้ยครับ
ต่อให้มึงบินมากูก็ไม่กลัวหรอก
หมัดไฟครับไม่พูดถึงไม่ได้
หมัดไฟ ก็จริงๆมันมี ผีป่าตัวหนึ่งที่ตอนสู้กับมันไม่รู้หรอกจนกระทั่งรู้ว่ามันกลัวไฟนี่หว่า
โอ้ อืมอืม
ทีนี้อาวุธไม่เหลือแล้ว
อืมอืม
แล้วมันเหลืออยู่ตัวหนึ่งประมาณนี้ผมก็เลยแบบว่าเอางี้แล้วกัน อยากจะเข้ามาก็เข้ามาเลย
อืม
ธนูก็ไม่เหลือแล้ว มีไฟแช็กอยู่กับตัว
อ่า
ก็เลยจุดไฟแช็กใส่มือไปเลย
อ่า
ไม่ได้มีคาถาไม่ได้มีอาคมอะไรไม่ได้มีของขลังอะไร
อ่า อ่า
ก็ผ้ายันนี่แหละ
อ่า
จุดไฟใส่ต่อยเลยอะไรเงี้ย
ยักษ์บ้าจริงด้วยอะยักษ์ยังบ้าเหมือนเดิมจริงด้วย
บ้า จังหวะ comedy อะไรมันก็ยังมีมันจะมีให้คนดูได้ผ่อนคลายอยู่นะครับ
ใช่
โดยเฉพาะตัวจ่าประพันธ์เนี่ยที่จะเป็น เป็นคนแบบหาจังหวะตรงนี้มาให้เรื่องส่วนใหญ่ที่ดูจากหลังจากที่ปล่อย teaser ไปคนจะคิดว่าแบบโอ้มาเวอร์ชันนี้แล้วเหรออะไรเงี้ย
<laughs> ใช่
มีแบบพลังพิเศษอะไรแล้วเหรอไม่ใช่ครับ
อ่า ไม่ใช่โอเค
physical
ที่มาของหมัดไฟครับ ใน sequence นี้ในเหตุการณ์นี้เรา มันไม่ได้ตั้งต้นที่หมัดไฟ เรามีผีที่เรียกว่าถ้าในซีนนั้นเราเรียกว่าผีโป่งข้างนะครับจะเป็นผีที่เหมือนดูดเลือดของคนจนหมดตัวอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไป research กันพูดคุยกันกับทั้งคุณแป๊บทั้งพี่กอฟว่าเอ๊ะ เราจะทำยังไงให้ผีตัวเนี้ยมันแพ้ได้ยังไงเนี่ยเราก็เลย research คุยกันว่าเอ๊ะพี่ก๊อฟก็บอกมันกลัวไฟ พอมันกลัวไฟผมก็เลยเอ๊ะถ้างั้นเราลองแบบนี้ไหมดีไซน์ให้มันไปถึง หมัดไฟไหมเพราะว่า มันจะได้พูดง่ายๆมันเท่ผมก็ต้องการความเท่ไว้ก่อน <laughs> แล้วก็เอ๊ะหมัดไฟมันจะมาได้ยังไงมันก็ เราก็ลองเขียนเป็น step step ขึ้นมาโอเคจุดไฟแช็กที่ยักษ์มีแล้วก็หมัดไฟอ่ะก็ลงตัวเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่ โอเคมันอาจจะดูไซไฟนิดนึงแต่ผมว่ามัน make sense ตรงที่นั่นแหละมันยักษ์มันทำได้อะคือถ้าไม่ใช่ยักษ์คงไม่ทำแบบเนี้ย ครับมันคือเลือดบ้าที่แบบ อ่ะกลัวไฟใช่ไหมมาประชิดตัวกูซัดด้วยหมัดอะไรเงี้ยครับ
ที่แอบกระซิบเมื่อกี้มานิดนึงธนูไฟคืออะไรยังไงครับ
คือการเข้าไปในป่าเราจะมีเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับแล้วเพื่อนร่วมทางเหล่านี้เขาก็มี item ของเขาเหมือนกันประมาณนั้นก็คือ มีผมจ่าประพันธ์ยศยอดแล้วก็มีอีก2คนนะฮะ เขาก็จะมีของของเขา
สัดส่วนเท่าที่พอจะคะเนได้ครับสัดส่วนการดูธี่หยด3เราจะดูได้เห็นอะไรยังไงบ้างครับ
เราจะเห็นครอบครัวที่กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ เราจะเห็นยี่ในเวอร์ชั่นที่โตขึ้น นะครับ แล้วก็เห็นเรื่องราวของพี่น้องนะครับผมยักษ์ยศยอดอะไรเงี้ยที่อยู่ด้วยกันดูแลครอบครัวกันเองคือ part ในครอบครัวมันจะชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าโอเคมันเรื่องราวน่ากลัวอะไรเงี้ยมันจบไปแล้วใช่ไหมฮะ จนกระทั่งเนี่ยครับยี่หายตัวไป ทีนี้เนี่ยความตื่นเต้นมันเลยจะเกิดขึ้น นะครับผมแล้วมันก็จะลากยาวไปเรื่อยๆจนกระทั่งจะมีไคลแม็กซ์ที่แบบทำให้คนดูแบบ ตกใจแล้วก็คนดูช็อก
โอ้
ตกใจอันนึงแล้วก็ช็อกอันนึง
อ๋อ
แย้มช่วยยี่ด้วยนะ
แย้มจะมาจริงเหรอ
ถ้าแย้มรู้ว่ายี่กำลังเดือดร้อนไม่ว่าอยู่ที่ไหนแย้มก็ต้องกลับมา
พุทโธ ทา
ยะ
ภาคแรกกลัว กลัว มีความเป็นเด็กยังไม่มีความรู้สึกคือตอนนั้นเรายังช่วยพี่ไม่ได้จริงๆอะเรายังเด็กมากๆนั่นคือความรู้สึกของยี่ในภาคแรกก็คือ
ครับ อืม
จะร้องไห้เสียใจให้พี่
อืม
ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ภาคสองเราเริ่มแบบ
อืม
เริ่มรวบรวมความกล้าของเราแล้วก็คือเราจะพยายามไม่เสียใครในครอบครัวเราอีก
อืม
เราเสียพี่สาวสุดที่รักของเราไปแล้วอะ
อืมอืมอืม
เราจะเสียพี่หยาดไปอีกทำไม
ครับ
คือมันมีทั้งความกล้ากลัวกลัวอยู่ในนั้นบ้าง
อืม
แล้วแบบพอมันสำเร็จไปตอนภาคสองอะเราแบบ มันไปแล้ว
อืมอืม
มันดีขึ้นแล้วครอบครัวเราหนูถึงบอกแล้วครอบครัวเรา
อืมอืม
move on
ครับ
แล้วเริ่มมีความสุข
อืม
แต่เรื่องร้ายๆเข้ามาอีก
อ่า
ยี่เริ่มมีความโตขึ้นเริ่มแบบคือด้วยความที่เราได้พี่ชายเป็นพี่ยักษ์อะ
อืม อ่า
เราเริ่มมีความห้าว
อ่าอ่า
เราเริ่มมีความห้าวเริ่มกล้าที่จะทำในตรงนั้น
อืม อืม
แล้วก็จริงๆ มันก็ยังเด็กอยู่แหละประมาณ 10ถึง11ขวบหรือ 12 มันก็อาจจะมีความกลัวอยู่บ้างเพราะว่าผีภาคนี้ทุกคนมันเยอะมาก
อืม อืมอืม
<laughs> มันเยอะมากแล้วมันน่ากลัวมากเลยแล้วหนูเข้ากับผีเกือบทุกซีนเลยอะ
อืมอืม อืมอืมอืม
นีน่าภาคนี้น่าจะเหนื่อยที่สุดแล้ว ผมว่าเหนื่อยสุด ในบรรดานักแสดงทั้งหมด
ครับ
นะเพราะน้องก็โอเคน้องหายตัวไป
อืม
เรื่องราวที่น้องไปเจอเนี่ยเพราะฉะนั้นมันไม่ธรรมดา
อืมอืม
นะฮะ มันไม่ธรรมดาแล้วก็ เหนื่อยแทนน้องเลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่เขาเก่งอ่ะพี่เป็นเด็กที่เก่งมาก
หนูรู้สึกว่ามันเป็นจากประสบการณ์ที่ยี่ผ่านมา แต่ละประสบการณ์คือ <laughs> มันทำไมมันอย่างนี้ <laughs> ทำไมมันถึงเจอ
อ่าอ่า
แล้วพี่ลองคิดดูดิแบบภาคแรกมันเป็นเรื่องจริงอะ
อ่า
แล้วคราวนี้ยี่ต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ทำไมเป็นเรา
อ่า
Why is it always me?
ถ้านอกจากนีน่าเนี่ยหรือว่าน้องยี่ที่เหนื่อยเนี่ยผมว่านักแสดงทุกคนภาคนี้เหนื่อยมากเพราะว่าเรามีทั้ง mechanic มีทั้ง เทคนิคการถ่ายทำซึ่งเราเหมือนกับ อยากเอามาเป็นโชว์ของ
อืม
ประมาณนั้นนะฮะมีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ
อ๋อ
จะไม่ได้แค่เห็นว่าเราเดินป่าต่อยผี
อืม
ยิงปืนกันอย่างเดียวแล้ว
อืม
มันมีทั้งทางบกทางน้ำอะไรอย่างนี้มันก็มีเข้ามา
อ๋อภาคที่แล้วมีแอบบอกว่าโอ้ไปอะไรนะไป trail ไปอะไรเพื่อเป็นการเตรียมตัวอันนี้เราเตรียมตัวยังไงเรื่อง physical บ้าง
ผมแค่เข้ายิมยกเวท แล้วพอถึงตอนถ่ายจริงๆมันเหมือนกับว่ามันเข้าเส้นครับเหมือนเรามีร่องของยักษ์เป็นของตัวเองแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา switch in character ครับมันก็ค่อนข้างจะง่ายไปแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้มี sense หรือว่ามีวิธีการในการเข้า character อะไรมากมาย เหมือนเราเข้าใจเรื่องมัน เราแทบจะเข้าไปในกองแล้วเรากลายเป็นยักษ์ไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
สมมติถ้าหนูสวมเข้าบทบาทแบบ action อะนั่นคือคำที่สมองหนูบ่งบอกว่านี่คือยี่ยี่จะไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ยี่คือจะเอาตัวรอดให้ได้
อืม
เราอยู่ดีๆมาอยู่ในที่นี้ไม่ได้เราต้องออกไปหาพี่ชายเรา
อ๋อ
แล้วคือมันเป็นสิ่งที่หนูต้องข้ามต้นไม้แบบเบิ่มเลยอะ
อืมอืมอืม
แล้วหนูไม่สนหนูสไลด์ลงมาเลย
ไม่กลัวเหรอ
สไลด์ลงมาแล้วหนูก็ไม่ล้มไม่อะไรนะคะ
อืม
หนูสไลด์ลงมาด้วยความแบบ ด้วยความมั่นใจในตัวเองมันอาจจะเป็นสมาธิเวลาเรา จะเป็นยี่ด้วย
อืม เราเห็นพัฒนาการอะไรของยักษ์บ้างครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราใช้เป็นวันแล้วกัน
ผมรู้สึกว่าก็จะเหมือนกับเด็กวัยรุ่นห้าวๆคนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับจนกระทั่งประสบการณ์ชีวิตมันทำให้เขาเนี่ย ต้องมองมุมมองของชีวิตใหม่นะครับ จากที่จะเป็นคนสันโดษอยากใช้ชีวิตคนเดียวไม่อยาก มาทำงานอะไรแบบกับ ที่บ้านอะไรเงี้ย จนเรื่องราวมันทำให้เขาเนี่ยต้องกลับมาที่บ้าน ความผูกพันความเป็นห่วงความหวงคนในครอบครัวเนี่ย มันมีมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นภาค3จะเห็นเลยว่ายักษ์ตัดสินใจแล้วว่าไม่อยากทิ้งครอบครัวไปไหนแล้ว
อืม
อยู่ที่นี่รู้สึกว่าโอเคทุกคนสบายใจและยักษ์ก็สบายใจด้วย
อืม
ต่อให้อีผีชุดดำจะตายห่าไปแล้วก็ตาม
อืม
นะครับผม แล้วก็เรื่องราวของการตัดสินใจหรือความเป็นผู้นำความนิ่ง นะครับ มีให้เห็นมากขึ้น
การทำงานธี่หยดจนถึงภาค3เป็นยังไงบ้างครับถึงวันนี้
ผูกพันมากนะครับพี่กับทุกคนเลยกับทีมงานกับกองถ่ายอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
กับน้องๆทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า ผมโชคดีที่ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็ มันไม่มีใครคิดว่ามันจะประสบความสำเร็จ นะครับ เรื่อยๆมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ตัวผมเองก็ไม่ได้คาดหวังนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราปลุกอะไรบางอย่างให้กับคนดู ถ้าพูดว่าเป็นกระแสก็ได้แต่ว่า คนดูชอบอะไรกับธี่หยดนะ ตั้งแต่ภาค1ภาค2แล้วก็
อืม
มีแต่คนถามว่า จะมีภาค3ให้พี่จะมีภาค3ให้พี่ผมดูนี่โคตรมันเลยนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
อืม
เวลาเดินไปไหนข้างถนนหรือเราเจอ เด็ก มัธยมเด็กประถมเนี่ยครับเขาไม่เรียกณเดชน์ครับเขาเรียกพี่ยักษ์
เออ <chuckles>
ฉะนั้นมันก็เป็นความรู้สึกว่า เรา ไอตัวภาพยนตร์เรื่องนี้มันให้อะไรกับคนดูเยอะมากเหมือนกันใน ไม่ว่าจะเป็นมุมมองบันเทิงความมันความสนุกความหลอนหรืออะไรก็ตามผมรู้สึกว่า คนดูต้องการที่จะดูรอดู การเดินทางของครอบครัวนี้การเดินทางของธี่หยดการเดินทางของยักษ์ต่อไป
อืม
แล้วมันก็ ทำให้รู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าเราเป็นเหมือน Die Hard เราเป็นเหมือน แจ็คกี้ชานที่มีภาคนู้นภาคนี้ภาคนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะ
อินเดียนาโจน
อินเดียนาโจนหรืออะไรเงี้ยครับ มันก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าเป็น portfolio เป็นชีวประวัติของเรา
อืม
เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็อยากจะอยู่ไปเรื่อยๆนะ
อ๋อ
กับแฟรนไชส์ธี่หยดนี้อะไรเงี้ย
ใช่ นีน่าอยากบอกอะไรยี่
สู้ๆมันอาจจะไม่ได้สำเร็จแต่สู้ๆ
อืม อืม
เราเก่งมากๆแล้วอะ
อืม
เราเก่งมากๆที่เราผ่านตรงนั้นมาได้อะ
อืม
ภาคสองอะยี่ผ่านตรงนั้นมาได้คือ
อืม
ชนะเลิศ
ครับ
คือแบบ เจอทั้งทุกตัวทั้งผีชุดดำแม่ผีแม่ผีใจช่วย
อืม
คือ อยากจะบอกยี่ว่าแบบสุดยอดอะ
ครับ
เธอเก่งมากๆ
คุณกฤษ ที่เขียนนิยาย เขาก็มีไอเดียที่เขา อย่างเช่นสมิงเขาขวางเขาจะมียังมีอีกหลายเรื่องนะครับ แต่ว่ายังขอไม่บอกซึ่งแบบยังมีเราก็คุยกันอยู่แบบว่า ถ้ายังไงถ้ามันมี character อีกหลายตัวที่เขาเล่าให้ผมฟังและน่าสนใจมาก ซึ่งขอมันมีอีกเยอะครับที่สามารถเพราะเขาเหมือนเราก็สร้าง character ไว้ได้แข็งแรงที่จะไปต่อยอด ครับอย่างเช่นสมิงเขาขวางหรือมีอีกเดี๋ยวครับ
มันก็อาจจะอยากแอบเล่ามุมของยักษ์ที่ยังเป็นวัยรุ่น ที่ยังไม่สุขุมเท่านี้อะไรครับ
เป็นทหารอะไร
ใช่ครับ
อยากเห็นเวอร์ชันบ้ากว่านี้ที่มันบ้าแบบไร้สติ
ใช่ครับ
มีแต่คนจิตแข็งอย่างเองเท่านั้นนะที่จะปราบพวกมันให้สิ้นซากได้พลาดไม่ได้นะ
กูกลับมาแล้วนะ ไอ้เหี้ยยักษ์